เฮ้ยฉันละสงสัยจริงๆว่านายนี่แพร่พันธุ์กันเร็วเหลือเกินนะ ไม่ว่าแพร่พันธุ์เร็วแค่ไหนก็เถอะ ว่าคนอย่างเปิ้ลอย่างฉัน ไม่แคร์แกหรอก ในใจเหรอเบอร์ อะไร ไอ้ ไอ้ไอ้เนี่ยทำไม แก ไม่ได้รับผลเลย ทำไมล่ะ หนานี้ แค่แกโจมตีเบาไปนะ อ่ะในกี้ที่บอก หมดพลัง อย่า พลังก้อยเตียว อย่า ไอ้ กาก โมโอ้ย แกนี่มันขี้โม้จริงๆ โอ้ทำไมเจ้าดันแปลกๆไปแล้วน่ะ แต่ว่าไปที่ผู้ช่วยบุนี่มันไม่ร้องเปิดกันแล้วหรือไงกัน อ่ะร้องไห้ได้เบลอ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  โอ๊ย จ๋อ หน่อยแก อืมโอเค ไรคิก เอ๊ะทำไมโจมตีไม่เข้าเลย ฉันก็ ลากออก ส่วนนายนี่ไม่ต้องเถอะ เพื่อนนายตายแล้ว ตอนนี้แก อี ไอ้ พลังแค่นั้น สู้หมัดธรรมดาง่ายๆฉันยังไม่ได้เลย เอาล่ะสุดท้ายก็คือแก หมดมามาทั้งสองคนเลย ต่อเวลาเอาจริงแล้วเหรอ โซกะโซกะ โซกะมุนะ บนฟ้า ใต้ล่า ข้าคือที่เป็นคนที่ประเสริฐที่สุด ข้าคนที่ประเสริฐที่สุด บนโลกใบนี้ ทั้งบนฟ้าและใต้ดิน ข้าและคนที่ประเสริฐที่สุดบนโลก เขาบอกว่า ทำให้ฉันตื่นเองนะ ก็ช่วยไม่ได้ เออ เออ นี่ในลองนึกดูสิ เจ้าบนฟื้นแล้วเหรอ กระสุนก็เป็นปั่นจริงแล้วแหละ ฟื้นแล้วเหลือเกิน มันว่า ฉันก็ต้องไปแล้วล่ะ โอ้ย อะไรจะเป็นสภาพฉันแบบนี้วะเนี่ย เฮ้ยเกิดนี้ขึ้นนะจะไม่ได้ต้องไปหายารักษาซะแล้วสภาพฉันเป็นซอมบี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตามหน้าตอนนั้นซื้อคือแขนขาด แล้วฉันก็พูดพวกนี้ไม่ได้แล้วก็ ปิวไปสักทีแล้วก็วูบไปเลย ทำไมล่ะเนี่ยอืม น่าสงสารแล้วซากศพพวกนี้ใครเป็นคนทำกันเลยเนี่ย สภาพจากดูที่มันเละ อะไรใช้ดวงตาของฉันพอดูแล้วมันก็เละจริงๆนะ เหมือนกับถูกระเบิด หลายลูกลงไปเลยล่ะเออ ว่าทำไมตัวนี้ปกติกว่าตัวนู้น นะอืม เว้ย แล้วตรงนี้ตัวอะไรเนี่ย และซากศพพวกนี้ใครเป็นคนทำวะเนี่ย อ้าว ฟ้าปกติแล้วนี่ เออทำไมกันเนี่ย อย่างนี้เองสินะ เจ้านี่พลังวิเศษซ่อนอยู่ในตัว เป็นว่า ฉันจะจับมันแล้วกันเดี๋ยวถ้ามันคุ้มข้าง ฉันไม่ไว้แน่ ฮึบ อย่า พัวโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดมาขนาดนั้นขาหักวะนะไม่ต้องห่วงฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งกล้าเอาล่ะ แล้วไอ้ทองไปไหน ฟังดีๆนะ ฟังฉันดีๆ ไปกินก๋วยเตี๋ยว